แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆจากลำไยมาฝากค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมน้ำดื่มนะคะ สักหนึ่งลิตรเนาะ ผสมกับผงวุ้นนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เราใส่หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนิดนึงนะ มันจะได้แบบแข็งตัวดีนะคะ แล้วก็ตอนเทวุ้นให้กระจายออกนะคะ อย่าเททีเดียวตรงที่เดียวนะคะ เราจะแช่ผงวุ้นกับน้ำแบบนี้ประมาณสัก สิบห้า นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำนะคะ ระหว่างรอไปเตรียมพิมพ์เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้พิมพ์ที่เรามีได้เลยนะคะ แล้วก็วางลำไยที่เอาเม็ดออกแล้วใส่ลงไปปริมาณก็ตามชอบ เราจะมีพิมพ์วุ้นอยู่สองแบบนะคะ แบบหลุมแล้วก็จะมีแบบดอกไม้เล็กๆนะคะ ถ้าพิมพ์เล็กก็อย่าลืมหั่นลำไยให้เป็นชิ้นเล็กลงด้วยนะคะ เตรียมพิมพ์กับลำไยเสร็จเรียบร้อยก็ไปตั้งหม้อเลยค่ะ ก็คือหม้อที่เราผสมวุ้นกับน้ำไว้นั่นเองค่ะ ให้เราคอยคนเรื่อยๆนะ ต้มก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ ต้มจนเดือดเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยว่าวุ้นละลายดีหรือเปล่า วิธีเช็คง่ายๆนะเพื่อนเอาช้อนสแตนเลสนะคะ จุ่มลงไป ถ้ามีเม็ดเล็กๆติดขึ้นมาแสดงว่าละลายยังไม่หมดต้องต้มต่อนะคะ จุ่มจนไม่มีเม็ดเล็กๆติดช้อนนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ จากนั้นให้เราเบาไฟสุดนะคะ เลี้ยงไว้นะ เดี๋ยวมันจะเย็นและเซตตัวนะคะ เราก็จะตักบางส่วนไปทำสี ถ้าใครไม่ผสมสีอื่นๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเตานะคะ ให้เราใช้ได้เลยเนาะ วันนี้นะคะเราใช้สีผสมอาหารแบบเนื้อเจลเนาะ สีแรกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ใครสนใจสีตัวนี้ดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เป็นสีที่ค่อนข้างเยอะหลากหลายสีสวยนะคะ น่าใช้มากๆเนาะ เสร็จแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมลำไยไว้นะคะ วันนี้เราทำแค่สามสีเนาะ ก็จะมีเขียวแล้วก็จะมีม่วงเผือก แล้วอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ใครชอบสีอะไรก็ตามสะดวกเลยนะคะ เราพักจนเซตตัวดีแล้วนะคะ ตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ ก็จะเซตตัวเร็วกว่าเนาะ เพราะมันขนาดเล็กนะคะ เราบีบใส่ถ้วยจากนั้นเราจะทานคู่กับนมพิสตาชิโอนะคะเพื่อนๆ สูตรวุ้นนี้นะไม่ใส่น้ำตาลนะ อาศัยความหวานจากลำไยเท่านั้นนะคะ ใครมีน้ำมะพร้าวมีเนื้อมะพร้าวใส่ลงไปจะยิ่งอร่อยเนาะ ลองแช่เย็นก่อนทานดูนะคะ จะได้สดชื่น อันนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ทานยากนิดนึงก็อย่าลืมตัดนะคะ ก็เป็นเมนูเหมาะสำหรับเด็กๆนะ เพราะสีสันสดใสนะคะ แต่ทานได้ปลอดภัยลองไปทำกันดูค่ะ